หมูป่าโพแตก
ใส่นอนเลยลูกพี่
เนื้อวัวเนื้อวัว
หมูป่า
เนื้อวัวบ่
งัวตายสุรินทร์เยอะระบาด
มองตายแซงพิษไก่กรอบ
ไอ้
ไก่กรอบเลยเลย
นี่นี่โคกระรอกเลยนี่
ฮะ
โคกระรอกไหม
โอ้ละพี่หังโร
อยู่จุดไรครูให้เออแต่ไรน้องโทรอยู่แล้ว
กำลังกระโทเลย โคแล้ว
เฮ้ยหมอว่าน่ากันครู
โคเลยเกลียดอะไรอะไร
ก็ตะเกียฮะเนาะ
อืม
โคเลยโคกันไว้
อืม
ว่าน่าตัดแล้วครูนี่ตัวชายรบตื่น
มองไทยรบแสงนิดไอ้ใจกรอบถึง
ตัวชายรบให้ให้ไปปิยาหรอก โทรทัศน์
เนื้องัวเนื้องัว
น้องเมีย
หนองเมีย แดงแก่ โอกาสแล้วโอกาสแล้ว อ่างเลง
ไอ้ไก่เจ้า
โอ้โลโลโล
ว่าได้เจ้าตรงไหนฟันแกะได้ ไอ้ว่าได้จะต้องต่อ
โลใส่อยากคือ
เออกระยาคือนะคือแล้ว
คือเนื้อยา
ก็ตายวิดีโอเธอก็แล้วกัน
แอบแอบ
ใส่โซใส่โซเชียลถึงวิก็ไม่ก็ได้จ้าคือถึง
แต่คือได้ประนามหมดไปดีนะ
พูดจาภาษากวย
มีมันเลยบอกไปอะไรอะคือ
อะคือคืออะไรวะ
อะไรคืออะคือ
มาถึงเรื่องแซ่ไอ้คืออะไรเนาะนะ
นะ
เนื้อวัวครับเนื้อวัว เนื้อวัวเด้อเนื้อวัว
ตบ
ละไง ทางงานไง
แก้วนะ สุดท้ายมัดว่าก็แต่รายการระเบิดดอกเรื่องในด่านดอกเว้อ
ดูให้งอยโคแกดูเท่าในโดรอ
รายการระเบิดดานโด
ไปงอยชายเย็นเอง
นี่จีนาย
เอาได้เอาได้
โอ้ย
เอา เคยเคยว่าคืออะไรเลย
กินแล้วนู่น
ไปไหน
ฮะสวรรค์
สวรรค์เลย
อืม
สวรรค์ชั้นเดียว
กูคลิปแน่คันแตกลานนะนำเนี่ยนะ
แตกร้านเลย ขอให้แต่มันแตกนะ เฮ้ย ของเล่นทำไมใกล้ละ มาใส่เอ้ยกันนะครอบครัว
โยโยโยก็อีแน่โว้
โอ
เดี๋ยวเราก็ไปไกลตัวไป้ไกล
หนอวะ
ดิงเออ เอ ไอ ไปดิงเออ
บรูด็อก ความมันเพชร
พันเลยนะ
คุณแอร์เกียวแสง